เธอคือเทวดา เทวดา
หน้านี้แจ็คเขียนน่ะ ถึงพลอยใส เรารู้ว่าเธอชอบกินช็อกโกแลต เลยฝากนกเอามาให้เธอ แต่เราไม่ให้นกบอกว่าเป็นของเรา อ้าว เป็นของแจ็คเหรอ
อ้าว คุณเพิ่งรู้เหรอ นี่แสดงว่าคุณไม่เคยดูที่เพื่อนคุณเขียนให้เลยใช่ไหมเนี่ย
รักษาสุขภาพนะ เราเป็นห่วง อยากให้พลอยใสแข็งแรง สดใส น่ารักอย่างนี้ตลอดไป เขาเห็นว่าฉันน่ารักจริงๆเหรอ
ผู้ชายที่มองว่าคุณน่ารักเหมือนนางฟ้าได้แบบนี้นะ หาได้ยากมากเลยนะพลอยใส
แต่ ฉันมีแฟนเป็นผีไม่ได้อะ
และอะไรทำให้คุณคิดว่าเขาจะมาขอคุณเป็นแฟนเหรอครับ
เดาเอาอะ ก็เขาบอกว่าฉันน่ารักนี่ ก็ได้ ฉันจะยอมพบแจ็ค
ไม่ได้ นี่ไอ้เป็ด แกบ้าไปหรือเปล่าเนี่ย บังอาจหนีออกมาพร้อมกับไอ้เฟนที่ผีสิง
เอออย่างนี้แสดงว่าพลอยใสถูกวิญญาณชั่วร้ายของผีนั้นครอบงำซะแล้ว
มาอาพลอยใสเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะรวมตัวกันไล่ผีในตัวเลือกไป
พวกเราจะช่วยกันจับมันถ่วงหม้อ
แล้วตั้งไฟใส่ใบโหระพาแล้วพวกเราก็มากินผีจิ้มจุ่ม
เฮ้ยหยุดตลกได้แล้ว ตอนนี้เราต้องช่วยกัน ก่อนที่พลังชีวิตของไอ้ปื้ดอ่ะ มันจะหมดไปพวงเริ่มได้
อย่างนี้ต้องเจอข้าวสารเสกสรรให้หนึ่งที
ไร้สาระนะเสียกวง
โอ้เจ็บเลยครับแต่ว่าพลอยใสไม่เจ็บแสดงว่าข้าวสารเสกที่ใช้ไม่ได้ผลไล่เพชร
เฮ้ยงั้นมาต้องนี่ ต้องเจอได้เลย ตีเลย ไปไป
พี่ช่วยวิญญาณร้ายอะไรกันล่ะเพื่อนฉันมาดี
โอ้โหนี่ฟังให้ดีนะไอ้ปึ๊ด อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจผี กลับตำหนักกับฉันเดี๋ยวนี้
ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ถ้าอยู่ด้วยความงมงายไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เนี่ยนะบางทีมันก็สร้างความเดือดร้อนได้เหมือนกันนะ
ถือไปถือมาน้ำเทียนมันหยดทำไมมันร้อนมืออย่างนี้ถือไปถือมาน้ำเทียนมันหยดทำไมมันร้อนมืออย่างนี้ถือไปถือมาน้ำตาเทียนมันหยดทำไมมันร้อนมืออย่างนี้ถือ เดี๋ยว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 นี่ไอ้ปึ๊ด กำลังสวดอยู่เลยยังไม่ครบเจ็ดรอบเลยจะไปไหนเดี๋ยวพลังผีก็ไม่หมดจากตัวหรอก
ทำไมทุกคนถึงไม่ฟังฉันน่ะฉันบอกว่าเพื่อนฉันมาดีไม่ได้มาทำร้ายใครซะหน่อย มองผีในแง่ดีบ้างสิ
โอ้โห กล้าพูดจะบ้าเหรอมองผีในแง่ดีแล้วไงดีวะเนี่ย แกแกทำได้หรือไงมาพูดเนี่ย
ฉันจะไปหาเพื่อนฉันใครก็อย่ามาขวาง
เจ๋งมากพลอยใสไปเลย
ไอ้เพชรแย่แล้วผีเข้าสิงน้องสาวมึงอีกแล้วไปช่วยกันเร็ว
ใช่ใช่มาไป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  เฮ้ยโอ้โหแหม ใจใจใจนี่ หมาหอนนี่เขาเรียกว่ามันแค่ขู่ไม่ต้องกลัวไปต่อไป
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไว้เพชร
เฮ้ยสงสัยผีนิสัยไม่ดีเนี่ยนะมันทำมนต์กั้นเอาไว้แง่ๆเลยเนี่ย
เทวดาทำไม่ใช่ผีทำอยู่นี่แหละจะได้ไม่ขัดจังหวะเขา
ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้ ฉันต้องเอาชนะให้ได้พวกเรา ลองหาดูสิเผื่อมีลูกบิด
เอาล่ะพลอยใสทีนี้คุณพร้อมจะเจอเพื่อนคุณแล้วหรือยัง
แจ็ค แจ็ค
แจ็ค
แต่เราชอบที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
ล้อเล่น เราไปแล้วนะพลอยใส
ข้าวเยอะๆเลย อืม นี่ หวังว่าวิญญาณเพื่อนของพลอยใสอะนะคงไปสู่สุคตินะ
แจ็คเป็นคนดียังไงเนี่ยนะวิญญาณของแจ็คเนี่ยก็ต้องไปเกิดในที่ที่ดีอยู่แล้ว
ที่ชาบาเซลอนแม่น่าจะมีผีใบเยอะๆนะ
โอ้ตัน
ล้อเล่นอ่ะ
ไม่มั้งเห็นพอมีเรื่องผีนะก็ได้โอกาสขายของทำบุญตักบาตรเนี่ยเปรมไปเลยเด็กโก
เขาเรียกเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไงจอร์จทำบุญให้คนอื่นแล้วเนี่ยอย่าลืมทำให้วิญญาณพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องตัวเองด้วยนะ
นี่แต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะได้ทำบุญสักทีนะเพราะว่าได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ตายไปและที่สำคัญให้เจ้ากรรมนายเวรท่านจะได้อิ่มๆกันด้วย
พูดจาดีมากเลยสำรวมเราเองเราอิ่มหรือยัง
อิ่มแล้วเย้ยผีนี่ไม่ใช่คน
เฮ้ยคนนี่ไม่ใช่ผี โอ้ย
แหมนี่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่สบายใจจังเลยนะคุณ
แน่นอนสิหนึ่งเนี่ยนะก็คือได้ทำบุญให้เพื่อนใช่ไหมสองเนี่ยก็คือ ฉันเนี่ยก็มีผู้ชายมาจีบเหมือนกันนะ
ดีใจนะ
รู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าสวยแค่ไหน
ไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ล ไอ้เปิ้ล
อะไร
มีของมาส่งจะลิงชิงโป๊ะ
จากใคร
อะไรวะสลิงโป๊ะ
จากนก
ชีวิตคนเราสั้นนัก ในวันที่มีชีวิตอยู่ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอย่าละทิ้งโอกาสและความต้องการของตัวเองโดยที่ไม่ทำอะไรเลย สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ